เคยสงสัยไหมครับว่าเดือนมกราคมที่เป็นเดือนแรกของปีเนี่ยอะไรมันก็จะเริ่มต้นแบบช้าๆแม้แต่ราคาทองคำแต่สถิติล่าสุดบอกเหมือนกันนะครับว่าถ้าจะลงทุนระยะยาวแล้วก็นะฮะผลตอบแทนของการลงทุนคือซื้อทองคำในเดือนมกราคมเนี่ยจะให้ผลตอบแทนระยะยาวสูงเกือบ3เท่าถ้าถือกันยาวๆเริ่มต้นตั้งแต่มกราคมนะครับ เรื่องนี้นะครับหัวหน้าภูมิภาคตะวันออกกลางและฝ่ายนโยบายสาธารณะของสภาทองคำโลกคือแอนดรูว์เนเลอร์เนี่ยนะฮะเขาออกมาพูดถึงเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลและการวิจัย พฤติกรรมการลงทุนและแนวโน้มผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากการซื้อทองคำในเดือนมกราคมแล้วถือยาวๆนะฮะคือซื้อมกราคมแหละแล้วถือยาวๆเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับแอนดรูว์เนเลอร์บอกอย่างนี้ครับว่าคือไอ้เจ้าตัวเลขสถิติเขาพบอย่างนี้ ว่า 61% นะฮะของผู้บริโภคในประเทศที่เขาไปทำการศึกษาเนี่ยนะครับมีความเชื่อมั่นในทองคำมากกว่าเชื่อมั่นในสกุลเงินที่เขาถือ อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งก็ได้นะฮะแต่เดี๋ยวเราค่อยถามท่านผู้ชมต่อไปนะฮะ 61% ของผู้บริโภคที่อยู่ในประเทศต่างๆนี่นะครับ ปรากฏว่าเชื่อมั่นในทองคำมากกว่าเงินที่ตัวเองถือนะฮะ 65% เชื่อว่าทองคำเนี่ยไม่มีวันสูญเสียมูลค่าในระยะยาวเลย 67% เนี่ยมองว่าทองคำเนี่ยก็คือเครื่องมือทางการเงินที่ป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุดไม่ว่าค่าเงินจะอ่อนค่าหรือเงินเฟ้อจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆคือข้าวยากหมากแพงเห็นไหมฮะนั้นเฉพาะ3สถิติที่บอกเนี่ยคือมันชี้เห็นแล้วว่ายังไงคนก็ถือทองถูกไหมฮะ คนไม่ถือเงินหรอกครับเพราะเงินถือไว้โดยเฉพาะเงินสดมันก็ถูกเงินเฟ้อกินนะค่าเงินก็อ่อนลงทุกวันสังเกตได้ว่าราคาสินค้าขึ้นแล้วไม่มีลง ใหญ่แล้วก็มีแต่เล็กแต่ราคาเท่าเดิมถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านนะฮะมันจากสถิติตรงนี้ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีการประเมินกันนะครับว่าเรื่องของผลตอบแทนที่ลงทุนในเดือนมกราคมแล้วถือกันยาวๆเนี่ยนะฮะ ตามสถิติที่ย้อนหลังกลับไปนี่มันเป็นยังไงนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับทางด้านของสภาทองคำโลกบอกว่าผลตอบแทนที่เห็นชัดเจนในการลงทุนทองคำเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในช่วงต้นปีของแต่ละปีย้อนข้อมูลไปตั้งแต่ปี 2514 ถึง 2566 ท่านผู้ชมน่าเอากี่ปีฮะ 24 34 44 54 64 50 ปีนะฮะ สภาทองคำโลกเปิดตัวเลขย้อนไปตั้งแต่ปี 2514 ถึง 2566 เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการซื้อทองคำตั้งแต่ต้นปีในเดือนมกราคมเพียงเดือนเดียวแล้วถือยาวๆเลยนะฮะให้ผลตอบแทนสูงถึง 1.79% ซึ่งผลตอบแทนตรงนี้มากกว่าค่าเฉลี่ยลงทุนแบบรายเดือนถือสั้นๆเกือบ3เท่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นการที่ใครก็แล้วแต่หรือว่าเป็นนักลงทุนที่ซื้อทองคำในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับเราตัดปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะอัตราแลกเปลี่ยนทิ้งไปเลยเนี่ยนะครับแล้วถือซื้อเสร็จแล้วถือยาวผลตอบแทนจากสถิติ 50 ปีย้อนหลังของสภาทองคำโลกยังบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณซื้อทองคำในเดือนมกราคมและถือยาวเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ย 1.79% มากกว่าการซื้อแบบรายเดือน ถึง 3 เท่า เพราะการซื้อแบบรายเดือนก็จริงฮะในแต่ละปัจจัยแต่ละเดือนมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านสถานการณ์และปัจจัยชนิดที่อุ้ยเหนื่อย เปลี่ยนตลอดนะแต่ทำไมการถือตั้งแต่ต้นปีมันถึงให้ผลตอบแทนระยะยาวสูงในเฉลี่ยอย่างนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า 1. การจบสิ้นปีไปเนี่ยเขาจะรู้แล้วครับว่าผลตอบแทนในปีย้อนหลังเนี่ยเป็นยังไง 2. การเริ่มสตาร์ทตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปถ้าถอยหลังกลับไปในข้อมูล50ปีคืออะไรทราบไหมฮะ มันเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ ทุกๆ4ปีคือ20มกราคมมันจะเป็นวันที่ประธานาธิบดีคนใหม่ต้องเข้าสาบานตน เพราะฉะนั้นไอ้นโยบายอะไรก็แล้วแต่ที่แถลงมาก่อนหน้านั้นแล้วเกิดว่าตัวเองได้ขึ้นตำแหน่งว่าที่ แล้วพอ20เสร็จปั๊บแล้วจาก20ไปมันก็เป็นช่วงของการที่ต้องทำตามที่สัญญาในการหาเสียงถูกไหมฮะเพราะนี่เป็นจุดหนึ่งที่เป็นปัจจัยทำให้ภาวะทองคำโลกในทุกๆ4ปีของเดือนมกราคมเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงและผันผวนและต้องจับข้อมูลให้ดีๆมันโดยส่วนใหญ่ก็จะมีการซื้อเก็บต่อไว้หรือว่าซื้อเพื่อที่จะมองต่อว่าปัจจัยบวกและลบ ของทุกๆ4ปีหลังจากมีประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับประเด็นต่อมาก็คือว่าปกติแล้วธุรกรรมนะครับหรือว่า transaction ต่างๆในช่วงของต้นปีโดยเฉพาะเดือนมกราคมเอากันไปว่าประมาณ2สัปดาห์แรกนี่นะฮะ ปริมาณการซื้อขายของทองคำหรือธุรกรรมเนี่ยจะยังไม่หวือหวาหรือคึกคักพอสมควรในแง่จำนวนของธุรกรรมนะฮะเพราะมันเพิ่งเปิดปีใหม่มาเองนะฮะสัญญาณต่างๆก็ยังไม่ชัดเจนแม้ว่าจะมีการประเมินสัญญาณข้ามปีกันก็แล้วแต่เพราะอะไรก็เปลี่ยนขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยการซื้อมกราคมและถือยาวย่อมให้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่สูงกว่าการ ซื้อรายเดือนและถือสั้น ขึ้นถึงประมาณเกือบ3เท่า นะฮะแต่ถ้าหากว่าอันนี้คือในสกุลของดอลลาร์สหรัฐนะฮะแต่ถ้าหากว่ามาดูในแต่ละประเทศก็จะมีเรื่องอะไรครับอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลในแต่ละประเทศเข้ามาเป็นตัวน้ำหนักด้วยนะฮะเช่นในช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่แบบเงินในสกุลแต่ละประเทศอาจจะแข็งค่าหรืออ่อนค่าไม่เท่ากันเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐก็จะต้องเป็นปัจจัยที่ไปถ่วงน้ำหนักกันพอสมควรสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้กันนะครับ